เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย ร่วมมอบน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทย เครื่องอุปโภคบริโภคให้กับนางสาวเพิ่มพร แซลิม อายุ แปดสิบสอง ปี ซึ่งเป็นผู้สูงอายุพร้อมให้คำแนะนำการดูแลรักษาสุขภาพกับผู้สูงอายุอีกด้วย ณ บ้านเลขที่ สิบห้าทับหนึ่ง ถนนชาติอุทิศ ตำบลบางนาค อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส